อารมณ์คักแน่เด้อพี่น้องขา ด้วยนะคะ ต้มไข่แต่ว่าไม่มีเครื่องในเนาะไม่มีตับ ไม่ได้ใส่ตับไก่นะวันนี้ ข้าวมันไก่
แล้วถ่ายหนูทำไมอ่ะ
ไข่ อืม ไก่ทอด ไก่ทอดไก่ต้ม
เอา
ต้นหอมป้าป้าซื้อมาใหม่ๆกินกับ ป้าปองไม่เดินมาวันนี้
ชวน ไม่ได้ชวน ส่งไปถามดิ
Wow.
อืม
Hij wil praten, hè?
อือหือ
Hij wil al beginnen praten.
เนี่ย อยากคุยกับยายๆเหรอลูก อืมอย่ากวนดิ
พยาดาก็กลับมาแล้ว
มาส่งกี่โมง
เย็นนั่น
เย็นๆ ป้าป๊ามาส่งหรือว่ายายมาส่ง
ฮะ ร้านก็ตรงไหน
เนี่ย ย่ามาส่ง
ไม่เอามาส่งเลย
อืมเมื่อวานก่อนโทรไปอยู่กับป้าป๊า
เจ็บก็ถือเองสิ โอ้ย ถือเองไม่เป็นไง
Dit is hoe leuk kinderen zijn, hè?
อืม คักบ่เฮ็ดหยังเฮ็ดน้อยเป็นบ่นะ แต่ว่าเด้อฝรั่งกระทาดผักเข้าหนึ่งละอืมบ้านนี้ กินเก่ง
Het is leuk, hè, met de kinderen.
อือหือ
นั่น
เนื้อให้ลูกให้เต้า
Suzanne, is leuk, hè?
อ่าแม่กระแทะกระดูกบ่ะ
Is leuk, hè?
<laughs> ปีกมันเนาะ ปีกมันนะคะต้มทั้งตัว
ไปสกูละ
เผ็ดไหมน้ำจิ้ม
Naar beneden.
โอเคไหม
Beneden op de tafel.
อืม
ซุปโค้กอยู่กับแม่
Beneden op de grond.
ปะ
อืม
Dat is op de grond. Ja. Dat is gewoon op de grond.
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแต่ใจนะอยู่ ต้องกำมือแม่ไว้อย่างนั้นเหรอ อืม
พอแล้ว พอแล้วกินนมไป
มาร์คตั้งใจกินลูก ตั้งใจกินจะได้เล่นกับน้อง
ลาเปีย
โอ้ยยายแม่ลูกอ่อนแท้พี่น้องเอ้ย
ง่วงก็นอนลูกง่วงก็นอน
เอาก่อนเร็วๆเอาก่อนจะให้กัน อืม จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
สวัสดีครับกับเนอะสวัสดีครับ
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานโอ้โหมา
อืม อืม
ง่วงง่วงง่วง
Shut up.
เอาลูกเขย่าก่อน อืม อืม มาใหม่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะยายจับคั้นส้มนะ
Nee, maak de wit van die ei.
หืม
Maak de wit van die ei.
หืม
Pak van mij.
De wit.
Pak van mij.
หนูเอาดิลูก
Nee.
Maar zus eet geen wit hoor.
อ่าฝรั่งน้อยชอบกินไข่ขาว
Oh, nee, nee, maar mokken.
ดูให้เอามิกกี้ซอสซุปอ่ะหนูชิมดิลองตักซุปชิมดิลูก
Hoe
Nee, is oké.
ชิม
Correct.
ผีบ้า ผีบ้าแล้วนายนายเปลี่ยนแพมเพิร์สมา ไม่ต้องการ
ข้าวมันไก่ เฮ็ดไข่วะพี่ปานี้ ยาลูกบอิ่ม <laughs> สองตัวน่ะ
Hola, Mecha.
อืมสี่ขาเอามาแทะกระดูกออกทอดกรอบ
Mecha, hola.
ยะ ทีละครึ่งลูก
Rijst erin en alle kanten.
ทีละครึ่งทีละครึ่ง
Mm.
อืม เนี่ยลองชิมซุปสิ ตักซุปชิมเอ่อซุปชิมสิหนูนะ
อยากซุส
Mhm, mhm, mhm.
ซุป มาม่าบอกให้ยูชิม กินอยู่ไม่กี่อย่าง
Like opa is.
อือหือ
Is dat van zus?
ซุปเนี่ยอร่อย
Is dat van zus?
ให้ซุปตักใหม่ก็ได้ ยูตักกินแต่น้ำมาลูก ผักหนูไม่ชอบก็ไม่ต้องกิน
Hier drink maar. Zeg maar. Is dat toch eten? ผ้าห่มน้องอยู่นะสิ
มันง่วงอ่ะ
ไปเป็นชุด หลับไม่พออิ่มไง ตื่นเอง Sabradi. Probier in zijn stoeltje.
ข้าวมันไก่น้ำจิ้มแซ่บๆว่าไปบ้านเฮาเนาะอืมต้นหอม
Hadden we zijn die fles vast? Ik ga hem vastmaken.
Mm, wow.
ดูความวุ่นวายนะคะ
ต้องรัดไปคนเดียว
ยาดาหมามีย่าเขารับไปเย็นนี้มาส่งคืนนะคะ อืม รำคาญคนป่วนยายเนี่ย อืม แซ่บ พูดถึงเอ่อทอดมันเออข้าวมันไก่น่ะ